ดีครับเพื่อนๆทุกท่านกดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกดที่ช่องของผม มันจะเป็นหน้าหลักดูได้แค่ประมาณ 10 คลิป ให้เลือกไปที่วิดีโอแล้วดู 200 คลิปได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจะให้เพื่อนๆ ให้เวลา 3 วินาทีกดหยุดอ่านเองแล้วแคปหน้าจอนะครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เรามาดูเหรียญเงินโบราณอาณาจักรศรีเกษตรกัน ให้เวลา 3 วิครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิแคปหน้าจอได้เลยนะครับ สำหรับแฟนคลับ YouTube ขยายให้ดูใกล้ๆครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ เหรียญแบบนี้ครับควรจะส่งเกรดที่เมืองนอกนะครับ เพราะว่าเราจะได้หายคาใจว่ามันแท้หรือปลอมนะครับ อย่างนี้ก่อน 1 วิ 2 วิ 3 วิแคป 1 วิ 2 วิ 3 วิแคป โอเคครับ ผมเห็นสมควรเป็นอย่างยิ่งที่เหรียญโบราณแบบนี้ควรจะส่งเกรดนะครับ เพราะว่ามันวัดยากมากเลย บางทีก็เห็นเหรียญปลอมที่ขายในตลาดพระเครื่องเนี่ยเหมือนกันเดะเลยนะครับ มันจึงแยกยาก อยากจะแนะให้คนที่เล่นเหรียญทุกคนนะครับ เกรดเหรียญนี้ขึ้นมา พอตั้งราคาปั๊บมันซื้อได้ง่ายเลย เพราะว่าเหรียญมันหลายร้อยหลายพันปีอะเนาะ มันเป็นเหรียญหลายร้อยปีก่อนนะครับ โอเคครับทุกท่านขอบคุณครับ กดติดตามได้เลยนะครับเพื่อนๆ แล้วผมจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงสวยๆงามๆมาให้ทุกท่านได้ชมอีกทางช่องนี้แน่นอนครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆสวัสดีครับ การส่งเกรดก็คือส่งเหรียญไปเมืองนอก แล้วเขาจะไปตรวจว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญแท้ แล้วเขาถึงจะให้การเกรดบอกระดับความสวยมา การส่งเกรดก็ใช้เงินหลักพันนะครับ โอเคนะครับ ต้องส่งไปเมืองนอกเลยนะครับ ค่าย PCGS อะไรอย่างเงี้ยครับเนาะ ก็จะมีสวยๆ ก็จะเป็น <coughs> บางทีก็จะเป็นไอตัวอะไร MS 68 นี่คือสวยมากอะไรเงี้ยครับ 68 69 เนาะ สูงสุดละ หรือป่ะ ประมาณนี้มั้ง หรือว่ามีถึง 70 ไม่แน่ใจนะ โอเคครับผม สวัสดีครับ